ครับผมวันนี้ก็สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านนะครับ ประจำวันที่ 8 เดือนกรกฎาคมตรงกับวันศุกร์นะครับเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตนะครับตัวเหรียญนะครับเหรียญ crypto ต่างๆให้กับเพื่อนๆสมาชิกอีกนะครับวันนี้เราเอาตัวเลขตัวแนวรับแนวต้านขึ้นมาให้ด้วยนะครับผมก็ให้เพื่อนๆนำไปพิจารณากันนะครับมาเหรียญขวัญใจมหาชนชาวไทยก่อนเลยนะครับเป็นเหรียญของลูน่านะเหรียญของลูน่านะครับแนวรับจะอยู่ที่ 0.00007568 นะครับจะอยู่ที่เส้นสีเขียวตัวนี้นะครับเส้นประนะครับตรงเส้นสีเขียวเส้นประ trend line ข้างล่างนี่จะเป็นแนวรับของเขานะครับส่วนแนวต้านนะครับจะมีอยู่2โซนด้วยกันต้านแรกจะอยู่ที่ 0.00012523 นะครับแนวต้านแรกต้านที่2จะอยู่ที่ 0.00014124 นะครับต้านที่2แล้วก็เส้นประ trend line สีม่วงข้างบนจะเป็นเทรนแนวต้านของเขานะครับตัวของลูน่านะครับเหรียญลูน่าเหรียญขวัญใจชาวไทยมหาชนนะครับก็มีคนไทยเราสนใจให้ความสนใจเยอะเนาะทีนี้เดี๋ยวไปดูตัวของโซโลนานะครับหลังจากที่เคยขึ้นไปนะครับไปติดนะครับไปติดต้านแรกราคา39ดอลลาร์22เซนต์นะครับต้านแรกไปติดก็มีการเทขายลงมาอยู่ในช่วงนี้นะครับต้องรอดูแล้วว่าตัวของเหรียญโซโลนาเนี่ยจะมีการทะลุแนวต้านแรกนี้ไปได้ไหมนะครับถ้าทะลุออกไปไม่ได้นะครับก็จะมีแนวรับอยู่ที่35เหรียญ50เซนต์นะครับจะอยู่ที่ราคานี้ส่วนเส้นประสีเขียวนะครับข้างล่างนี้จะเป็นเทรนแนวรับของเขานะครับแล้วก็เส้นตัวสีเขียวตัวนี้เป็นแนวรับนะเส้นสีเขียวอยู่ในโซน ตรงราคา 35 เหรียญ 50 เซนต์นะครับจะเป็นจุดแนวรับ แนวต้านที่2เนี่ยถ้าเกิดเขาทะลุต้านแรกออกไปได้นะครับต้าน แรกราคา 39 ดอลลาร์ 22 เซนต์ออกไปได้มีแนวโน้มที่จะขึ้นไปที่ แนวต้านที่2 42 ดอลลาร์ 96 เซนต์นะครับตัวของเหรียญโซโลนานะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับ ส่วนตัวเทรนนะครับ ตรงเทรนเส้นสีม่วงตัวนี้จะเป็นเทรนนะครับตรง จากที่เคยเป็นแนวต้านกลายเป็นแนวรับเหมือนกันนะครับ ตัวเทรนสีม่วงตัวนี้เนาะ ก็รอลุ้นกันนะครับว่าจะขึ้นไปได้หรือเปล่านะ ถ้าเกิดเขาขึ้นไปไม่ได้ก็มารอรับที่ 35 ดอลลาร์ 50 เซนต์นะครับแนวรับราคานี้นะ ทีนี้ไปดูตัวของ BNB นะครับ ตัวของ BNB หลังจากที่ขึ้นไปที่ ใกล้ถึงแนวต้านแรกนะครับ ราคา 245 นะครับ 245 ดอลลาร์นะ เป็นราคานี้ต้านแรกนะครับก็มีการ รอแรงนะครับรอแรงว่าจะขึ้นทะลุออกไปได้หรือไม่นะครับ ถ้าเกิดทะลุออกไปได้ก็มีแนวโน้มที่จะไปที่ต้านที่2นะครับแนวต้านที่2จะอยู่ที่264ดอลลาร์นะครับตัวเหรียญของ BNB ส่วนแนวรับนะครับแนวรับ จะอยู่ที่223ดอลลาร์นะครับถ้าเกิด ไม่สามารถผ่านแนวต้าน แรกไปได้ก็มีแนวโน้มที่จะลงมานะครับลงมาที่เส้นประนะครับ trend line เส้นสีเขียว ตรงนี้นะครับแนวรับก็จะอยู่ที่223ดอลลาร์นะครับ ก็ประมาณนี้เลยราคานี้นะครับส่วนแนวรับนะ ตรงบริเวณเส้นสีเขียวตรง low เดิมนะครับ ตัวของ BNB นะครับ ทีนี้ไปตัวของ bitcoin นะครับ มาดูตัวของ bitcoin หลังจากที่ขึ้นไปที่แนวต้านแรก 21853 นะครับ หลังจากที่ขึ้นไปที่ถึงราคานี้นะครับ 21,853 ดอลลาร์นะครับก็มีการ ลงมาเล็กน้อยนะครับทีนี้รอลุ้นกันแล้วว่าเขาจะสามารถทะลุต้านแรกออกไปได้ไหมนะครับถ้าทะลุต้านแรกออกไปได้ก็จะไปทดสอบที่ต้านที่2นะครับต้านที่2ก็จะอยู่ที่ 22,712 ดอลลาร์นะครับ ส่วนแนวรับนะครับจะอยู่ที่ 21,100 ดอลลาร์นะครับถ้าเกิดเขาผ่านแนวต้านแรกไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดเขาผ่านแนวต้านแรกไม่ได้ก็มีแนวโน้มที่จะย่อลงมาที่บริเวณแนวรับ ราคา 20,100 ดอลลาร์ได้นะครับจะเป็นแนวรับที่เรารอรับที่นี่ได้อีกรอบหนึ่งนะครับตัวเส้นประสีเขียว ด้านล่างตรงนี้จะเป็นเทรนนะครับจะเป็นเทรนแนวรับของเขานะครับตรงเส้นประ สีเขียวด้านล่างนะครับ ก็แนวรับก็รอรับอยู่ที่ 20,100 ดอลลาร์นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับถ้าเกิดว่ามันทะลุขึ้นไปที่แนวต้านที่2ได้นะครับแล้ว กลับ มานะครับเดี๋ยวเราก็จะมาวิเคราะห์ให้อีกนะครับเดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์ให้กับเพื่อนๆสมาชิก อีกเช่นเคยนะครับว่าแนวโน้มตัวของราคาเนี่ยมันจะ ทำในลักษณะอย่างไรต่อไปนะครับ แต่วันนี้เราให้ตัวของแนวรับแนวต้านเป็นตัวเลขไว้ก่อนเนาะก็จะอยู่ที่ราคาประมาณนี้เลยที่แอดบอกไปเมื่อกี้นะครับ น่าจะเห็นตัวเลขเนาะน่าจะเห็นตัวเลขก็มีเพื่อนๆสมาชิก มีคอมเมนต์เข้ามาบอกว่าตัวเลขของ ที่แอดวิเคราะห์นี่มันตัวเล็กมากนะครับมองไม่เห็นเนาะ แอดว่าแอดทำตัวเลขเนี่ยเป็นตัวใหญ่ให้แล้วนะ ทีนี้มาดูตัวของ เหรียญอีเธเรียมนะครับ เหรียญอีเธเรียม หลังจากที่ขึ้นไปเนาะแต่ยังไม่ถึงแนวต้านแรกของเขานะแนวต้านแรกของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 1,277 ดอลลาร์นะครับต้านแรก นะถ้าเกิด ไม่สามารถขึ้นไปได้นะครับจะมีโซนแนวรับอยู่นะครับโซนแนวรับจะอยู่ที่ 1,121 ดอลลาร์นะครับเป็นโซนแนวรับที่เราจะรอรับอีกระดับถัดไปนะครับส่วนเส้นประ trend line นะครับสีเขียวตรงนี้เนี่ยเป็นเทรนแนวรับของเขานะครับ ถ้าเกิดว่าเขา ขึ้น ไม่ได้นะครับทะลุ ออกจากแนวต้านแรกไม่ได้ก็มีแนวโน้มที่จะ กลับลงมาใหม่นะ มีแนวโน้มที่จะกลับลงมาที่ราคา 1,121 ดอลลาร์นะครับลงมาที่นี่แล้วก็ขึ้นไปต่อนะตัวของ อีเธเรียมนะครับ ส่วนแนวต้านที่2นะครับจะอยู่ที่ราคาเดิมที่แอดเอาให้เมื่อวานนี้นะครับจะอยู่ที่ 1,358 ดอลลาร์นะครับถ้าเกิดเขาขึ้นมาถึงแนวต้านที่2แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาวิเคราะห์กันต่ออีกนะว่าเขาจะมีแนวโน้มทำ พฤติกรรมตัวของราคายังไงกันบ้างนะครับในวันนี้เราก็ให้เป็นตัวเลขกันไว้ก่อนเนาะว่าแนวรับอยู่ตรงไหนแนวต้านอยู่ตรงไหนนะครับก็ให้เพื่อนๆนำบทวิเคราะห์นี้ไปวิเคราะห์กันต่อ ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับแอดก็จะไม่ทำคลิปยาวเนาะก็เดี๋ยวเพื่อนๆรำคาญกันนะครับ ก็ประมาณนี้เลยถ้ามีข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ถามได้ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้แอดขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ